ดาวปอก่อน
เฮ้ยเกียร์ต้นไม้
โอ้สวยงามครับ
โอ้ทำมาปิ้นลมเว้ย เสียวเงา
ตัวเอเนาะ
นี่แน่ป่ามันจะได้พอดีเนี่ย
นี่
บัจใจแห่งตัวนี่
เดี๋ยวต้องเอามาแก้แอร์หล่อนสักหน่อย
ลงมันมาเนาะ
เดี๋ยวบอเดี๋ยวครับ
เฮ้ยกล้องนี่ปัดแขนหลังต้องมีขาตั้งกล้องหน่อยนะอาจารย์
เสร็จ ละ นี่ละเลยละ แล้ว
โอ้น่าสแกนหัวก่อน
มันจะเสียบอี
มันบอกไก่หนึ่งไม้น่ะ
1.6 กิโลอาจารย์ครับเนาะ
เออ 1.6 กิโลไง2 กิโลอ่ะ
ฉุกเฉินเดี๋ยวฉุกเฉินเดี๋ยวฉุกเฉินเดี๋ยว
ทานหมดล่ะ ทานมาชาติไปหลายวันแล้ว3 วัน 4 วันละ
ไปขวางเปิ้ลนะ